สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับพิมพ์แล้วก็พี่อุ๋มอิมนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ นะคะ ก็วันนี้เราอยู่ที่เป็นรถบ้านน้องปายนะคะ สาขาบางพลีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะคะ วันนี้มาเจอกับเรานะคะท่านแรกเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดสั่นกระดิ่งเปิดกระดิ่งไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเนาะในส่วนของโปรโมชั่นดีๆนะคะ แล้วก็รถที่เข้าใหม่อีกด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะนะคะเพราะว่านะคะเราจะทำนะคะในส่วนของคลิปรีวิวรถเนี่ยแทบทุกคันเลยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ รวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะโปรโมชั่นตอนนี้นะคะทางร้านรถบ้านน้องปายของเรานะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
ให้ลูกค้านะคะได้ใช้เงินจองเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะนะคะเพียงแค่ 999 บาท เท่านั้นยังไม่พอใช่ไหมคะน้องวิหมาเรามีของแถมให้ฟรีถึง
ใช่แล้วค่ะ
3 อย่างอีกด้วยนั่นเองนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะนะคะน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันให้เต็มถังนะคะ
โอ้กล้องตกใจเลย <laughs> พูดผิดทีเดียวกล้องตกใจเลยนะคะ
อย่างที่สองนะคะ มีในส่วนของการตรวจเช็ค 52 รายการก่อนส่งมอบรถยนต์นั่นเองค่ะ และอย่างที่ 3 อย่างสุดท้ายค่ะนะคะ เรามีในส่วนของทุนไม่ใช่ทุน <laughs> เป็นอะไรเนี่ย ประกันอุบัติเหตุนะคะ ในส่วนตัวเนี่ยประกันเนี่ย1 ปีนะคะ ทุนน่ะมูลค่าประกันเนี่ยถึง 300,000 กว่าบาทอีกด้วยนั่นเอง
ถูกต้องนะคะ ทุนประกันถึง 300,000 บาทเลยอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ
ใช่
แล้วก็เป็นอุบัติเหตุนะคะ สามารถคุ้มครองได้ทั้งหมดเลยนะคะ สามารถใช้สิทธิตรงนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะคะที่นี่รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าพี่อุ๋มอิ๋มสำหรับคันแรกนะคะอย่ามัวแต่ไหลนะคะพี่จ๋านะคะ
ไปค่ะ
ไปหาไปดูรถกันนะคะ
ไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ข้อดีจุดเด่นของคันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างกับตัว Honda City คันนี้ปี 2016 นะคะ เดี๋ยวให้ดูโฉมด้านหน้าก่อนละกันค่ะนะคะ ว่าด้านหน้าเนี่ยนะคะปี 2016 นะคะ ก็จะเป็นไฟแบบนี้กระจังหน้านะจ๊ะอย่างนี้แล้วก็มีตา Honda นะคะ แล้วก็มีในส่วนตัว เขาเรียกรังผึ้งด้านข้างด้านหน้าด้านล่างถัดมาด้านข้างบ้าง อันนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่นะคะน้องพิมพ์
คันนี้เครื่องยนต์ 1.5 นะคะ เป็นรุ่น
1.5
S ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ใส่ล้อมวงล้อแม็กมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกต้องนะคะคันนี้นะ เป็นแม็กแต่งล้อนะคะใหม่อย่างดีเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันตากล้องเป็นอะไร ตากล้องบอกเมื่อยมือเลย ด้านหลังค่ะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ตัว Honda City iVTEC ปี 2016 เครื่องยนต์ 1.5 นะคะก็จะเป็นทรงตูดแบบนี้ไม่มีกล้องนะคะคันนี้ไม่มีกล้อง
คันนี้นะคะก็เป็นดีไซน์รถนะคะของปีโฉม 2016 นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ รองรับ E85 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหา Honda City อยู่นะคะ อยากได้รถที่แบบราคาเบาๆนะคะ ราคาสบายๆกระเป๋าผ่อนถูกๆนะคะ
อ่ะ อืม
ที่นี่เนี่ยมีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ หลายสีหลายรุ่นหลายแบบเลยด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูด้านในกันค่ะว่า ในส่วนของตัวนะคะ City คันนี้เนี่ยเขามีฟังก์ชันแล้วก็มีอะไรเด่นๆบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ
นะคะสำหรับตอนนี้นะใครที่แบบว่าสนใจนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในไปพร้อมๆกันนะคะ
นะคะเราเข้ามาด้านในแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันที่น้องพิมพ์บอกนะคะก็ด้านในนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทางตัว City นะคะก็จะเป็นคอนโซลแบบนี้เลยนะใหญ่นะคะแล้วก็มีแอร์แบ็กนะคะคู่หน้านะคะฝั่งคนนั่งนะคะแล้วก็ฝั่งคนขับนะคะในส่วนของตัว คอนโซลตรงกลางนะคะในส่วนตัว Entertainment เครื่องเล่นนะคะก็มีจอแสดงกระจิตริดนะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็สามารถนะคะเดี๋ยวเบาเสียงก่อนโอ้ยฟัง107ด้วยย่าใครมาเปิดไว้เนี้ย
กระจิตลิด
<laughs> นะคะแล้วก็มีในส่วนของตัวนะคะเล่น CD ได้ฟัง FM นะคะ AM อะไรได้นะจ๊ะอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนในส่วนตัวเมนูก็ใช้หมุนอย่างนี้นะจ๊ะประมาณนี้ฟัง FM ได้นะคะ volume ด้านนี้นะคะ แล้วก็ใส่สาย AUX ได้ค่ะถัดมาด้านล่างนะคะในส่วนของตัวโหมดแอร์นะคะก็มีเป็นแบบมือหมุนนะคะปรับระดับได้อะไรได้นะจ๊ะนี้แล้วก็มีแอร์เป็นอีก2ช่องตรงนี้ด้วยเกียร์ออโต้ค่ะคันนี้นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ที่อยู่ข้างในตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีในส่วนของช่องเสียบ USB นะคะ แล้วก็ power outlet นะคะที่สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ
ค่ะ
ไม่ได้เสียนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่มันแอบมาอยู่ข้างล่างเท่านั้นเองนะคะ
อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ช่องวางแก้วตรงนี้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ
นี่
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นปรับไฟฟ้าได้นะคะ
ปรับไฟฟ้า
ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีตรงไหนเสียหายมีในส่วนของปุ่ม
ค่ะ
Econ Mode ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ปุ่มประหยัดน้ำมันของเรานะคะ คันนี้นะคะอย่างที่พี่อุ่นแจ้งไปเนาะมีในส่วนของ Airbag คู่หน้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะเบาะนะคะคันนี้เนี่ยเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ
ค่ะ
กว้างขวางนั่งสบายนะคะเบาะใหญ่มากนะคะ
อ่าฮะ
ทุกคนใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวน้องพิมพ์ใหญ่กว่าเบาะเอ๊ะใช่หรือเปล่า
ว้าวเวอร์ไปนะคะเป็นเบาะสีครีมนะคะแล้วก็มีในส่วนตัวปีกเนี่ยคือนั่งสบายนะคะนั่ง
ใช่แล้วนะคะ
สบายมากนะจ๊ะ
สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าก็สามารถเข้ามาดูนะคะ
ค่ะ
มาเลือกชมรถนะคะ ได้ที่ร้านได้เลยนะ หรือว่าจะทดลองขับอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลองมา test drive ได้นะคะ
อ่ะ test ซิ
วันนี้ <laughs> ไม่ได้
test ซิ
นะคะก็คร่าวๆคันนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะแต่ว่าก็มาพร้อมกับเล่นในส่วนตัวฟังก์ชันอะไรพวกนี้ได้นะจ๊ะอย่างนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรา ในส่วนราคาเราก็โปรโมชั่นนะคะด้านนอก
ใช่แล้ว
นิดนึงค่ะ ไปค่ะนะคะก็
ก็
คันนี้นะคะให้ดูคร่าวๆไปแล้วนะคะตัว City นะคะปี 2016 นะคะน้องพิมพ์ค่ะราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ
ราคาคันนี้นะคะเบาสบายกระเป๋ามากมากนะคะแทบไร้น้ำหนักเลยด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าราคานะคะ Honda คันนี้นะคะนี่เป็นแบรนด์หลักนะปี
ค่ะ
16 ด้วยแต่ราคานะคะเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ
โอ้ 379,000 บาทนะคะผ่อนต่อเดือนอยู่ประมาณที่เท่าไหร่คะ
ประมาณ 7,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะใคร
ถ้าสนใจโทรมานะคะตอนนี้เราขึ้นซาวไว้แล้วด้วย
นะคะ
<laughs> โทรไปที่เบอร์อะไรคะ
โทรนะคะติดต่อได้ที่เบอร์ 0949236666 นะคะเบอร์เฮเป้นะคะสามารถติดต่อได้เลยนะคะตลอด 24 ชั่วโมง นะคะ
ไปเรื่อยกลับมาต่อนะจ๊ะซาวเราหายไปแล้วนะคะก็คันนี้นะคะราคานะคะอยู่ที่เท่าไหร่นะ379 379นะคะแล้วก็ย้ำเลยโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นที่เรากล่าวไปตอนต้นนะคะว่าใช้เงินออกรถเป็นแค่999
379ค่ะ ถูกต้องค่ะ
บาทแล้วก็ฟรีนะคะในส่วนตัวของแถมอีก3อย่างด้วยนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะมีที่นี่นะคะลูกค้าจ๋า999
ค่ะ
บาทนะคะสามารถทำให้คุณนะคะได้เป็นเจ้าของรถขับแน่นอนนะคะแล้วก็ใครนะคะที่ดูอยู่นะคะถ้าชื่นชอบไลฟ์นี้ชื่นชอบรีวิวนี้นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามไว้ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกด
ค่ะ
Subscribe ไปด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะจะได้ไม่พลาดนะคะคลิปรีวิวนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคลิปหน้าเราจะมารีวิวคันไหนแนะนำคันไหนยังไงคลิปนี้อมกับน้องพิมพ์ต้องไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณค่ะ